ว้าว สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี รองสองแปดเก้าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะเอารถตู้มาไม่ได้เอามาขายนะครับแต่เอามาให้คนที่ดูซื้อ <laughs> ไม่ได้เอามาขายนะครับวันนี้แต่เอามาให้คนที่ซื้อนะครับ คันนี้จะเป็นปี สองพันหก นะครับ ปีศูนย์หกนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลเกียร์ธรรมดาครับผม ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับอ่าคันนี้มาดู กล้องตามมาเลยครับ มาดูภายในกันนะครับคันนี้ สี่แสนสามหมื่น มีอะไรมั่งนะครับนี่มาดูภายในเลยนะครับ คันนี้จะเป็นเบาะ วี เก้าที่นั่งนะครับ ภายใน วี ไอ พี นะครับเครื่องเล่นจอแอนดรอยเจ็ดนิ้ว ทีวี สิบเจ็ดนิ้วผ้าม่านมีแล้วแอร์ไมโครบัสท้ายอยู่แล้วนะครับน่า ภายในจะเป็นสีเทานะครับ สนอกสนใจโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เก้า สอง แปด นะครับ รถจอดขายอยู่ที่ตลาดรถบางบัวทองสองแปดเก้านะครับอยู่ถนนสามสี่ศูนย์เส้นสุพรรณนะครับ นะครับถูกอกถูกใจโทรเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เก้า สอง แปด นะครับ อ่านะครับได้ได้ล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ มีคิ้วให้สวยด้วยนะครับโอ้โห เจ้าของเดิมใส่มานะครับ ภายในสะอาดสะอาดนะครับคันนี้ มาดูหน้ากันหน่อยนะครับ หน้าก็หล่ออยู่นะครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดู เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้เบิ้งครับพี่น้อง แอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์เย็นนี่โอ้เพิ่งล้างใหม่นะครับ น้ำหยดเลยนะครับเพิ่งล้างมาใหม่ๆนะครับนี่ แอร์เย็นนะครับ บอดี้ด้านหน้าสวยนะครับ ถ้าภาษาบ้านผมก็เรียกว่า บอดี้ละออละออ <laughs> ละออจะนับ ละออจะนับละออจะนับ สวยสวยครับคันนี้เปิดฝากระโปรงไว้เลยดีกว่า นะครับ อ่าอยากดูตรงไหนอ่ะ พา เอฟ ซี ดูด้านหลังหน่อย ด้านหลังหน่อยด้านหลังหน่อยครับ เครื่องเสียงมีทีวีมีประตูดูดแล้วนะครับคันนี้ประตูดูดด้วยนะครับผ้าม่านมีแล้ว ก็ ไม่ต้องไปแต่งไปเติมไปเพิ่มอีกแล้วนะครับคันนี้เรียกว่าภายในแน่นๆนะครับ ครบจบอยู่ที่ปี สองพันหก นะครับ ปีศูนย์หก นี่ครับ โอ้เปิดมาแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ นี่ครับ เปิดมาแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับคันนี้ เบาะ วี ไอ พี เก้าที่นั่งนะครับนั่งสบายๆนะครับ วิ่งทางไกลหายห่วงนะครับคันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ถูกอกถูกใจโทรเลยครับเบอร์โทรก็เบอร์เดิม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เก้า สอง แปด นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับที่ subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อ ไม่พลาดโอกาสรถดีรถสวยราคาถูกนะครับ เรื่องรถตู้มือสองไว้ใจรองสองแปดเก้าได้เลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย